สวัสดีครับ หลานๆตอนนี้น้าปองก็ ขี้อยู่ ทำไมงงกันดิทำไมน้าปองถึงขี้อยู่ เดี๋ยวตอนท้ายทุกคนจะรู้เองนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น หลานๆ ตื่นเช้ามาก็ต้องมา ตื่นเช้ามาก็ต้องมาทำงานที่เรารักกันนะครับหลานๆชีวิตคนเราก็ต้องทำงานนะครับหลานๆถ้าเราไม่ทำงานงานทำเองไม่ได้ครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับอ่านมาแล้วปรึ๊บปรึ๊บอ้าวไม่โฟกัสอีก ขอบคุณทุกคอม คอมเมนต์นะครับผมหลานๆน้าปองได้อ่านมาหมดแล้วเป็นที่เรียบร้อยก็เดี๋ยวจะเอาไปปรับปรุงนะครับ เฮ้ย ก็ หนึ่งวันของน้าปองก็ไม่มีอะไรมากนะครับตื่นมาขี้ทำงานขี้แล้วก็ทำงานแล้วก็ไปหาอะไรกินนะครับบางทีก็ทำงานจนลืมกินข้าวเช้าข้าวเที่ยงไปเลยครับกินแม่งทีเดียวตอนเย็นดูขอบตาดิ <gasps> ปกติไม่ให้คนนอนดึกนะฮะ แต่เป็นคนนอนเช้า แต่น้าปองว่าน้าปองจะไม่ค่อยวอล์กบ่อยหรอกเพราะว่าน้าปองวอล์กไม่ค่อยเก่งพูดไม่ค่อยเก่งน้าปองกำลังค้นหาตัวเองอยู่ว่าน้าปองจะทำอะไรดีที่ทำให้คนดูหลานๆสนุกไปพร้อมกับ น้าปองนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจนะครับทุกคอมเมนต์น้าปองอ่านหมดนะครับน้าปองเห็นแล้วน้าปองแบบโห ทุกคนก็ไม่ไม่ลืมเรานี่หว่า เราแม่งคิดมากไปเองอะขอบคุณหลานๆทุกคนนะครับก็เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนมืดเลยนะครับหลานๆว่าน้าปองจะทำอะไร บ้างในวันนี้เป็นพิเศษนะครับหลานๆ ใครด้าน ใครด้าน สวัสดีครับหลานๆและนี่ก็คือเช้าวันต่อมาอะไรของกูวะเนี่ย เมื่อวานก็บอกว่าเดี๋ยวตอนเย็นจะไปทำอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมหลานๆอยู่ดีๆก็โผล่มาเช้าวันต่อมาเฉยไม่เคยถ่ายวอล์กแบบอะไรอย่างนี้ก็เลยจัดเวลาไม่ถูกเลยครับหลานๆว่าจะต้องทำอย่างไรกับชีวิตตัวเองนะครับเพราะว่าชีวิตมันมันไม่แน่ไม่นอนเราก็ต้องเราก็ต้องมีมีตังมีกินเดินหน้าต่อไปนะครับ หลานๆวันนี้นะฮะน้าปองก็จะมาเล่นของเล่น แต่แดนนี่คือ VR Oculus Quest นะฮะ นี่ เป็นโลกอีกโลกหนึ่งที่ทำให้การอยู่ห้องเล็กๆแบบนี้เหมือนน้าปองได้ออกไปใช้ชีวิตข้างนอกนะครับ ก็วันนี้น้าปองก็จะมาเล่นเกมใน VR ให้หลานๆดูนะฮะว่ามันเหมือนออกไปข้างนอกยังไงนะฮะ แล้วน้าปองจะสนุกกับมัน มากแค่ไหนนะครับหลานๆ อะไรวะเนี่ย ถ่ายแบบงงๆ อยู่ดีๆก็ก็มาโผล่อีกวันหนึ่งเฉยเลย คลิปนี้คือใช้เวลาใน สาม วันเลยนะครับ ในการถ่ายคลิปสั้นๆ สาม วันน้าปองถ่าย vlog ไม่เป็นครับน้าปองก็ต้องฝืนพฤติกรรมตัวเองในการแบบมาถ่าย vlog นะครับหลานๆอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าน้าปองจะออกกำลังกายเล่นเกมใน VR ยังไงนะฮะ ไปดูกันเลย ไปดูกันเลยครับหลานๆ หลานๆครับน้าปองขอโทษด้วยนะครับน้าปองลืมชาร์จแบต VR เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้าปองเพิ่งรู้ว่าถ้าน้าปองไม่ได้ใช้มานานจัดแบตมันจะลดลงเองเรื่อยๆ เออ
โอ้ยเห็นหนูด้วยไม่เอา โอ้โห ตัดออกนะ
ไม่ตัดหรอก
ตัด
โอเคครับหลานๆ ในเมื่อเราไม่มี VR เล่น แต่ไม่ใช่ว่าน้าปองไม่เล่นนะฮะน้าปองจะหาอย่างอื่นเล่นก่อน อย่างอื่นที่เผื่อมันจะทดแทน เผื่อมันจะทดแทน VR ของน้าปองได้นะฮะ นั่นก็คือ แอดนรถบังคับนะฮะ น้าปองเล่นรถบังคับก่อน แล้วก็อีกสองชั่วโมงเจอกันกับ VR นะฮะ สวัสดีครับหลานๆ ขอต้อนรับหลานๆเข้าสู่โลกของ VR นะครับ เป็นโลกเสมือน วันนี้น้าปองก็จะมา โอ้หลานๆเห็นไหมครับ ดู นี่เดี๋ยวน้าปองอ่ะจะพาไปบ้านหลังที่สองของน้าปองนะฮะ แพรน นี่คือบ้านหลังที่สองของน้าปองนะฮะ โอ้ มียานอวกาศด้วย โน่นยานอวกาศ โอ้ นี่น้าปองแบบว่าบ้านหลังใหญ่มากใหญ่โตสำรวจบ้าน น้าปองก็ต้องต่อยมวยแล้วล่ะ ขอยกหนึ่ง ว้าว สุดยอดไปเลย อ่า เขาชื่อไลโนนะครับ คนที่น้าปองกำลังเห็นอยู่ มา สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับผู้ชมทั้งหลาย อุ้ย มา อุ้ยพี่ อุ้ย นี่ นี่ เอา อะไรอ่ะ นี่ อุ้ย อุ้ยพี่ขอโทษ ผมต้องทำไงอ่ะ อีกแล้ว เอ้ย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  เอ้ย เอ้ย โอ้ย หลบ เอาแล้วน้าปองหลับไปแล้วเฮ้ย นี่ นี่ โอ้น้าปองเหนื่อยจังปองเหนื่อยแล้ว เอาหลับไปแล้ว ทำต่อทำต่อทำเติม เอาไปแล้ว ไม่ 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 เมื่อไหร่จะถึง เอาโอ้น้าปองแพ้แล้วโอ้เหนื่อย เดี๋ยวน้าปองจะหาเกมอย่างอื่นเล่นดีกว่าที่มันแบบไม่เหนื่อยเท่านี้อ๋ออันนี้มันเกมลิงเราต้องรับบทเป็นลิงนะครับละลานวู้ วู้ วู้ โว้ เชี่ยเขาสูง อู้ โอ้ใจใจคอไม่ดี โอ้ยไม่มีคนเลย ไม่ทำไมไม่มีคน โอ้ย เฮ้ย มันเหมือนจริงๆมากครับหลานๆดูมือ คุยปีนต้นไม้ดีกว่าเป็นลิงต้องปีนต้นไม้ให้ได้ ปีน น้าปองตีแบดเป็นเกมสุดท้ายแล้วครับเพราะว่าน้าปองเหนื่อยมาก เหงื่อแตกนี่ไม้แบด มา เฮ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เออเออ เออ เออ โอ้ ผมแพ้เลยใช่ไหม อุ้ย เร็วอีกเอ้ย พี่ใจเย็นพี่ พี่ใจเย็น โอ้แพ้แล้ว เอ้า ไอ้เฮ้ย หลานๆครับน้าปองเพิ่งมารู้ว่าโปรแกรมอัดหน้าจอมันอัดได้แค่สิบนาทีแล้วที่น้าปองเล่นไปมันเป็นสิบเจ็ดนาทีแล้วทีนี้น้าปองจะทำยังไงเนี่ย เนี่ยน้าปองอัดได้แค่นี้ น้าปองอัดโอ้ถึงตอนต่อยมวยเองอะ โอ้ถึงตอนลิงนิดหน่อยเองอะโอ้ไม่เป็นไรครับตามสภาพน้าปองเล่นใหม่ไม่ไหวแล้วน้าปองเหนื่อยไม่เคยออกแรงแล้วก็แบบมาทำอะไรอย่างงี้แม่งเหนื่อยจัดเลยโอเคครับเราไปดูกันต่อเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ สวัสดีครับลานลานน้าปองก็ได้มาถึงร้านลาบนะครับเสียงเบาขออภัยด้วยวันนี้ก็จะมากินลาบอาหารโปรดที่ผมชอบนะครับนี่อันนี้ดูดูเมนู วันนี้น้าปองก็จะมากินซอยจุ เส้นสั้น มีซอยจุเหรอเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวน้าปองจะขอสั่งอาหารกินก่อนนะครับลาน
เอาไก่ย่างไหม
ฮะหม้อไฟว่าหม้อไฟว่าแบบเตาไฟฟ้าว่า วันนี้น้าปองก็จะมากินอาหารมื้อดึกนะครับหลังจากที่ไม่ได้กินอะไรมาเลยวันหนึ่งเต็มๆเพราะว่าขี้เกียจออกไปข้างนอกอดทุกมื้อเพื่อมากินมื้อเดียวนะครับเรามาดูกันซิว่าน้าปองจะมากินอะไรบ้างวันนี้รู้รู้ไหมครับ หลานๆคลิปนี้เป็นคลิปวันเดียวกับที่ลงไปเมื่อวันพุธนะครับไปดูกันได้แล้วจะรู้ว่าน้าปองกลับมาทำไม ไม่อายบ้านนา นวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา เราจะมาชิมน้ำซุปกันนะครับหลานๆซอยจุ โอ้ยได้แบบว่าได้กลิ่นถึงความเป็นอีสาน ช่องดีโอสตอรันเรามาชิมกันดีกว่านี่ไม่ใช่เนื้อปลาแซลมอนนะ อืม เผ็ดดีอ่ะ แต่กินกินมากๆไม่ไม่ค่อยดีนะ มีมีพยาธิ อันนี้อันนี้คือตับจุตับจุ อืม อร่อยจัดเลยอ่ะ อร่อยอ่ะจัดอีกคำหนึ่งว่ะ โคตรนุ่มอ่ะเราเรามาลองนี่ดีกว่าอันนี้คือลาบก้อย อันนี้เป็นก้อยตับวะ
อ้าวจริงไหมเนี่ย
เองไม่ไม่เป็นไรครับผมชอบ
อืม
อันนี้เอามาคลุกกันเนี้ยได้ กลับไปนี่ต้องกินยาฆ่าเชื้อแล้วก็ยาถ่ายถ่ายพยาธิ ตอนกินอ่ะ ไม่รู้ไม่รู้จะพูดอะไรเลยเพราะว่าเคี้ยวอยู่ เขินอ่ะคนมองคนมองนะเต็มร้านเลยเขินแบบว่าเขามองว่ามึงทำอะไรอยู่คุยกับกล้องคนเดียว
เซฟ
กล้องมันไม่วายนะครับเราก็เลยต้องแคบๆหน่อย แซ่บอะ แซ่บกิโลหึ
ซูชิก้อย ซูชิก้อย
อร่อยอะเหมือนกินเนื้อปลาดิบเลย โอ้ยร้อน
มันสุกแล้วเหรอเนาะ
ถูกแล้ว ขอโทษนะครับที่กินอย่างเดียวเลยเพราะว่า เพราะมันอร่อย ดูดูดู จริงๆผมไม่ได้เป็นคนที่กินไวนะผมกินช้ามากเลยแต่กลัวแบตกล้องมันจะหมดเพราะไม่ได้ชาร์จมาจบตรงนี้เดี๋ยวไปว่าจะไปหากินต่อแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรเดี๋ยวน้าปองขอตัวกินก่อนนะขอตัวกินก่อน นะครับหลานๆ
พี่หลอกหนูปะเนี่ย
หลอกอะไร
ผม
โอเคครับหลานๆน้าปองก็กินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนื่องจากทางร้านได้เปิดเพลงน้าปองก็เลยไม่สามารถจะจะจะ ถ่ายได้วันนี้ก็ตามใจปากน้าปองนะครับน้าปองจะไปกินหมึกซาชิมินี่ร้านนี้ติดกันเลยร้านในเลนะฮะโอ้ยประเทศของผมแม่งดีจริงๆเลย เอาน้องหมึกกลัวกล้อง เรามาสั่งเมนูกินกันเล่นๆดีกว่า อันนี้อันไหนอันนี้คือไซส์ไซส์ใหญ่สุดนี่มันมันใหญ่
สามห้าเก้าครับ
ใหญ่ใหญ่แค่ไหน
ประมาณ
อ๋อรบกวนลูกค้าดูหน้าร้านดีกว่าครับผม
โอเคครับ
เป็นตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่
ครับเอาเอาสามห้าเก้าตัวหนึ่งครับ
สามห้าเก้านะครับ
เย็ดเค มันดูสดมากอะไม่น่ากินเอ้ยไม่ไม่กล้ากินเลยอ่ะเกิดมาเพิ่งเคยกินนะเชื่อป่ะเชื่อป่ะ
ขยับอยู่
เด็กๆตามันขยับอยู่เลย
เออ
เขาบอกว่าส่วนเนี้ยรสชาติดีสุดพี่น้องติดกันอ่ะเอาเอาส่วนนี้กันดีกว่า
อนุญาตนะครับ
มันหวานนะแล้วล่ะ หวานมากเสียงเพลงดังหน่อยเดี๋ยวผมจะขออนุ อนุโลม อนุญาตในการถ่ายเป็นอินเสิร์ตนะครับตลาดโคตรเด็ดแต่แต่ราคาโหดอยู่แต่ก็มันมันสดอ่ะมันสดเกินอ่ะเขาบอกว่าส่วนดวงตามันคือหน้าต่างของหัวใจแค่อุ้ยมันดิ้นว่ะมันดิ้นว่ะบอกดวงตาโคตรอร่อย อุ๊ย แล้วหนวดหนวดมีชีวิต หนวดมันติดอะฮะ
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยหนวดแม่งติดติดติดเพดานปากอุ้ยตัวเองลองตามันเขาอยากให้ตัวเองลองนะนะนะขอร้องขอร้อง นี่คือการกินตาครั้งแรกของหมิว อร่อยวะ อร่อยอะดิ <laughs> ไม่แล้วมันรสชาติดีปะ
มัน มันก็ดีอะแหละ แต่ยังไม่ทันได้รับรู้รสเลยมาถึงก็เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเลย
<laughs> อาริกาโตะมาก เดี๋ยวขอกินก่อน โอเคครับน้าปองก็ได้กินหมึกซาชิมิเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในร้านอาจจะมีเสียงเพลงดังน้าปองก็เลยอาจจะไม่ได้พูดอะไรมาก แต่บอกเลยว่ารสชาติมันหวานว่ะ เกิดมาไม่เคยกินหมึกที่แม่งหวานขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ นี่คือครั้งแรกของหมึกซาชิมิของน้าปองนะครับ โอ้จุก ตอนนี้ก็เริ่มจะปวดท้องแล้วนะครับ เพราะว่าวันนี้กินของดิบไปเยอะมากเลยหลานๆมันมันมันไม่ดีนะเนี่ย แต่มันเสือกรสชาติดีไง เดี๋ยวน้าปองก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นห่วงน้องหมานะครับ ทิ้งน้องหมามานานแล้ว ก็อร่อยมากนะครับ ร้านริมเลนะครับ ประเทศคลองหกมีแต่ของดีๆ ตอนนี้นะฮะแฟนน้าปองเห็นน้าปองถ่าย vlog เขาก็อยากจะลองทำบ้างนะฮะเขาก็ยืนถ่ายไปเรื่อยของเขา เขาเหมือนเขาจะถ่ายแล้วก็ขี่รถไปไปด้วยพร้อมๆกันนะครับ แต่เขาทำไม่ได้หรอก มันไม่ใช่เรื่องง่ายขนาดนั้น
ไปแล้วครับ
นี่ระวังรถระวังรถ เขาว่าจะหาเรื่องถ่ายไปด้วยแล้วก็ขับไปด้วยนะฮะ ไปไหนล่ะ โอเคครับหลานๆน้าปองก็ได้ถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่วันนี้ไปกินมานะฮะ ก็คลิปนี้คืออดข้าวทั้งวันเพื่อไปกินแค่มื้อเดียว ไม่ได้มีเงิน เพราะว่าเกิดมาชาติหนึ่งเราต้องลองอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่อย่างที่บอกครับกินมากไม่ค่อยดีครับ โอ้ย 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 วันนี้ก็จบวล็อกเพียงแต่เท่านี้นะครับ ก็ม้าเร็วกว่า ลา ลาเร็ว ลาเร็วกว่าม้า เพราะลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับหลานๆสวัสดีครับหลานๆสวัสดีครับหลานๆ